สำหรับทางพิเศษสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะออกแบบเป็นทางยกระดับที่ดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ส่วนทางพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์นั้น เป็นทางหลวงที่จัดสร้างขึ้น เพื่อให้การจราจรผ่านได้รวดเร็วเป็นพิเศษ เป็นโครงข่ายทั่วประเทศ
มอเตอร์เวย์นี่เป็นเส้นทางเลือกนะครับของประชาชนนะครับที่จะเชื่อมโยงนะครับจาก จังหวัดไปสู่จังหวัดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ใหญ่ๆนะครับซึ่ง จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ทางและอีกทั้งยังสามารถที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจ ของประเทศไทยนะครับในภาพรวมที่จะไปสู่ภูมิภาคนะครับจากภาคสู่ภาคนะครับแล้วก็จากภูมิภาคเนี่ยไปสู่ต่างประเทศโดยตามแผนแม่บทของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนี่ย ที่มีการก่อสร้างทั่วประเทศเนี่ยจะมีถึง 6,000 กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่มีมติครม.คณะรัฐมนตรีออกมาเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 นะครับ แล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้อนุมัติ แผนการก่อสร้างนะครับมอเตอร์เวย์3เส้นทางบางปะอินนครราชสีมา 196 กิโลเมตรนะครับแล้วก็บางใหญ่กาญจนบุรี 96 กิโลเมตรแล้วก็พัทยามาบตาพุธ 32 กิโลเมตรนะครับรวมระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย324 กิโลเมตรนะครับเป็น วงเงินลงทุนทั้งสิ้นเนี่ย 160,000 ล้านบาท
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เมื่อท่านใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์